ขมุบ้านเฮาด้วยเพื่อน เพราะผักกาด อันนี้เพิ่นถ้าจะไว้ อันนี้เอาไว้ทำพันธุ์ เพราะว่าถั่วลิสงลงเข้ามานี่ เพิ่นก็เก็บไว้อยู่ อันนี้มะเขือส้ม มะเขือส้มบ้านเฮาปลูกปลูกไว้กับส้นถั่วส้นหอมนี่เพื่อน ปลูกไว้กับส้นถั่วส้นหอม พอผักกาดดู อันนี้เอาไว้ทำพันธุ์ พอมะเขือส้มบ้านเฮาดูบ่ต้องได้ไปซื้อ กำลังเป็นหน่วยพอดู ดกเถอะเด้อ ปลูกปลูกมะเขือส้มแล้วก็อันนี้ก็งามแต่เด้อนี่ ทางข้างนี่ก็เป็นมะละกอ ทางนี้ก็เป็นผักกูดนี่ งามก็ผักกูดแหละ นี่ บ้านเรามีผักกินกันหมดนะเพื่อน นี่ แต่เขาบอกเก็บดอกเพราะว่า เก็บไปก็กินบ่ทัน อันนี้กระลำเพื่อนกระลำเพื่อนปลูกไว้ พอผักกาดด้วยนี่ ผักกาดเพื่อนปลูกไว้งามแต่เด้อ กระลำบ้านเฮา เป็นปลูก แล้วเพิ่น นี่ผักกาดบ้านเฮางามงาม ถ้าเป็นที่อื่นเพิ่นขายละ แล้วเพิ่นก็ปลูกผักฟักตัวเพื่อน นี่ ปลูกผักฟักขึ้นปลูกไว้น้ำส้น ข้างส้นหอมแต่นี่นี่